ນ້ອງໄນໜູຊິໄປເອົາອັນໂທລະສັບ ເພາະວ່າເພິ່ນຝາກໂທລະສັບໄປສາກແບັດກັບນ້ອງເວີນໂຕ ແຕ່ວ່ານ້ອງເວີນໂຕຟ້າວກັບບ່າວເພີນມາຫານ້ອງນີ້ ດ້ວຍຄວາມທີ່ແບບວ່າຟ້າວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກກໍເລີຍລືມເອົາມາໃຫ້ນ້ອງ ກໍເລີຍເປັນພາລະຂອງນ້ອງຕ້ອງໄດ້ຍ່າງກັບຄືນໄປບ້ານຮຽງບຸນພຸ້ນແຫຼະ ເອີຍ ບ້ານຫ້ວຍເດື່ອພຸ້ນແຫຼະ ທາງໜ້າພູພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີຍພູນີ້ໄປ ໄປເອົາໂທລະສັບ. ໂອ້ ໜັກ ໜັກ ໜັກເກີບພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງສວນມັນຕົ້ນເຂົາເຈົ້ານີ້ເນາະ ສອນເດ້ ຂອງປູກຂອງຝັງ ງຽບ ເວລາຝົນຕົກຊິບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງນົກ ຖ້າຝົນຕົກນີ້ຊິມີແຕ່ສຽງນົກສຽງໜູຮ້ອງ. ນີ້ເລີຍ ອັນນີ້ກໍຄືສວນຂອງບ່າວເພີນນີ້ ພີ່ນ້ອງເດ້. ເອົາ ອັນອີ່ແມ່ລາວໃຫ້ອັນເຜົ່າມົ້ງເຊົ່ານີ້ ບ່ອນປູກໝາກເດີຍຕົ້ນໜ້ານີ້ ສວນໝາກເດີຍແຖວນີ້ນີ້ ແລ້ວກໍປ່າໄມ້ສັກເປັນພູ ພູໜ່ວຍນີ້ນະ. ອັນນີ້ນີ້ເປັນຂອງອັນແມ່ຂອງບ່າວເພີນ. ບ່ອນນັ້ນງາມກວ່າໝູ່ເນາະ ບ່ອນສູງໆນະ ເຫັນບໍ່? ງາມກວ່າໝູ່ເລີຍບ່ອນນະ ຕົ້ນໝາກເດີຍ. ໄປ ໄປເລີຍ ເບິ່ນໂຕໄປຖ້າຢູ່ກົກຂາມເລີຍ.
ໄປນຳກັນເນາະ.
<laughs> ຝົນຕົກ ເພິ່ນຊິໄປພ້ອມກັນພຸ້ນວ່າ. ໝາກສາລີອັນນີ້ກຳລັງໃຫຍ່ ກຳລັງເຫາະ. ເກີບອັນນີ້ຕິດຂີ້ຕົມຂະໜາດເລີຍ. ພຸ້ນສວນນ້ອງໄນໜູພຸ້ນ ບ່ອນຫຼົບພຸ້ນແຫຼະ ບ່ອນນັ້ນເປັນຫ້ອມ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊູມໃຫ້ເບິ່ງ. ຕອນໜ້ານີ້ເປັນຂອງນ້ອງໄນໜູນີ້ ແລ້ວກໍຝັ່ງນີ້ກໍມີຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຝັ່ງນີ້ກໍ
ເຮີ້ຍ ຢາກໄດ້ດິນປູກຕູບຢູ່ພີ້ບໍ່? ຢາກປູກຕູບ ເອີ ບ່ອນອັນເຮົາປູກອັນສາລີອັນສູງໆເດ້.
ຂອງໃຜ? ດິນໃຜ?
ບ່ອນທາງແຍກນີ້ ດິນເຮົານະ.
ດິນເຈົ້າບະ? ບ່ອນປູກ ບ່ອນໝາກສາລີສູງໆ ບ່ອນພູນີ້ແຕ່.
ແມ່ນ ດຽວນີ້ ທາງແຍກນີ້ນະ.
ເອີ ດຽວໄປຮອດແລ້ວເຈົ້າຊີ້ບອກເດີ. ເຜີໆໃນອະນາຄົດບ່າວເພີນຊິມາປຸກເຮືອນ ປຸກໂຮມສະເຕໃສ່ຈັກຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄວ້ຕ້ອນຮັບ ເອົາໄວ້ຕ້ອນຮັບອັນແຂກ ຫຼືວ່າ FC ຜູ້ທີ່ຢາກມາເຢືອນ ຫຼືວ່າຢາກມາສຳຜັດ ຢາກມາຢ້ຽມບ່າວເພີນ. ດຽວບ່າວເພີນຊິເຮັດຕ້ອນຮັບໃນອະນາຄົດ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນມື້ໃດ ພຸ້ນແຫຼະ ມີເງິນມີຄຳພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຈັ່ງຊິເຮັດ. ໂອ້ ຂອງອ້າຍ <laughs> ມັນຄືພິລຶກແທ້ ເບິ່ງດູນີ້ ຂໍອະນຸຍາດນຳເດີ ເກີບບ່າວເພີນ <laughs> ຕິດຂີ້ຕົມດີຂະໜາດ ຂອງເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີຮອດຂີ້ຕົມ. ໂອ້ ຕ້ອງໄດ້ປ່ຽນເກີບໃໝ່ແຫຼະອ້າຍວ່າ ຕ້ອງໄດ້ຫາຊື້ລຸ້ນໃໝ່ແຫຼະ. ເກີບມັນນີ້ຕິດດີຂະໜາດເລີຍ ຕິດຂີ້ຕົມ. ຂອງນ້ອງໄນໜູບໍ່ຕິດເລີຍ. ລຸຍນ້ຳແລ້ວໜຶ່ງ.
บรรยากาศโอ้มักสลีกำลังงาม อันนี้ของผู้ใดมักสลีไผอันนี้
นี่วันนี้นะบอกไงปุ๊บนะ
เอาอันนี้สวนมักสลีไผตัวนี้
ที่เฮานี่
แต่อันนี้ดินบนโต๊ะปะ
ดินแต่ก่อนปุ๊บอยู่นี่
โอ้แต่ก่อนมาปลูกตู้อยู่นี่ก็เลยได้ดินน้อยหนึงอยู่นี่ <laughs> โอ้เพิ่นได้ดินน้ำอันมาปลูกตู้อยู่นี่ แบบว่ากุกเขาดั้งเดิมกับเจ้าแล้วก็เจ้ามาเฮ็ดให้สวนแล้วมาปลูกตู้อยู่นี่ แล้วเพิ่นก็เลยได้ดินอยู่หม่องนี้น้อยหนึง โอ้คักแล้วนี่เพิ่นตัวเอ้ยจุดนี้นี่
ปุ๊บหน่อยแบงนี่ปุ๊บน่ะ
โอ้มันกับ เปลืองพื้นที่มักสลีเจ้าเลย อันนี้มักสลีกินหรือมักสลีอันข้าวหวานมักสลีข้าวโพด เออปลูกมักสลีกินกำลังออก กำลังงาม โอ้ของน้องเวนโตเนาะเหลี่ยมนี่เนาะแจนี่หน่อยเดียวนี่ ปอบึงเมฆ บึงหมอกกำลังไหลมา โอ้ อยู่บ่อนอันสวนน้องในหนูหันสัมผัสกับอันบรรยากาศเต็มๆเลยนกเขาบินมา อันนี้หมาเจ้าวะ หมาไผ ฮะ
หมา
หมาอา ของอา อะไรมักสลีก็เจ้าเมื่อบ้านหมดแล้วเนาะครอบครัวนี่เนาะ ครอบครัวอันอายอันเกาจานนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเบิ่งบอลเก่าแต่ก่อนหาโอ้หาแต่น้ำนะ
มีบะ
ท่อนะ
เอาไว้ใส่น้ำแต่ โอ้ส่วนมักสลีน้องเพิ่นโตนี่ เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากปลูกเฮือนปลูกซานมาปลูกเอาอยู่นี่แล้วว่ะ
นี่เฮ้ย
ฮะ
อยู่นั่นนี่อยู่อันนั่นเบิ่งที่เรา
เออเด้ไอเห็นอยู่เป็นท่ออ่ะ
แต่เขาไปเห็น
นี่เด้มักเดยกำลังใหญ่พี่น้องไอ้นี่กำลังงอก นี่ใครจะเห็นต้นมักเดยนี่เด้กำลังงอก กำลังเป็นมาก เที่ยวชมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบ้าน ห้วยเดือนี่ ตอนนี้เราเพื่อนอยู่กับน้องในหนู เด็กสาวเผ่าเยียวเมียน นี่เด้ ปักสลีนี่กำลังแก้พี่น้องไงเนี่ย เป็นมากสามมากก็มีพ่อแนวพันธุ์เอันนี้ พันนี้พันสองมากพันสามมาก อ๋อสอนขนาดเลย
อู้ กับมันโตหามตัวเลย
ฝนตกดีได้อยู่นี่ โอ้บ่ได้ละสิได้เทียมเกิบแล้วพี่น้องเอ้ยหนัก เกิบก็ขาดเกิบขาดข้างหนึ่งละ
นี่นะ
ต้นมักสลีพี่น้องเอ้ยปักสูงๆงามๆมึงนี่เขตนี้ก็เป็นของเจ้าหนึ่ง เขตนี้ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง เขตของนี่ตัวนี้นี่ฮอตทางกันบ่หรือว่าได แม่นมาเลย ของผู้ใดดินผู้ใดอันนี้ เฮาเมียนนี่บ่ ไทบ้านเฮานี่ล่ะว่ะ ซ่อนก็จะมีดินกว้างพี่น้องขึ้นไปจนฮอดภูพู้น
เมนูนี่
จนฮอดจอมภูพู้น ดินลุงจับอ่ะ แล้วเราอยู่ไส
เอาคือมาพูดสักกะตาเนี่ยวานนครนางบ่
อือ
คือมา
ไปแล้ว ขนาดขี่คนเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ พอโต ทางมันมึน สิได้จูงรถซอยเบิ่นโตแล้ว ยกท้ายมันขึ้นก่อนบนตัว <laughs> ขี้ตมอ๋อเบิ่งตีนนะ มีแต่ขี้ตมติด Amazing อีหลีพี่น้องเอ้ยทาง สุดยอดเลย ถ้าอยากมายามนี้นี่ลำบากเลย ถ้าบ่ขี่รถซิ่ง
ยิงเย็น
อ๋อเกือบบ่ขึ้น เมื่อย เมื่อยเติบ อ๋อมาย่างข้างนี้แฮงเต็กขี้ตมแฮงติด เดงดอย อันนี้เป็นเดงดอย อันนี้เป็นกูแม่ มันต้น มันต้นกับสาลี กูแม่สาลี เดงดอยมันต้น โอ้ ไป โอ้ นกฮ้อง เสียงนกน้อยฮ้องอ่อนซ้อนแท้เด้ นกอันนี้ ฮ้องอยู่เทิง รถมา ไปได้บ่ ค่อยไปค่อยมาเด้อ <laughs> ทางมื่น พิลึกว่าทางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นให้เบิ่งบรรยากาศ ระหว่างเดินทางไปบ้านห้วยเดื่อ เดินทางเมือนอนพุ้นแหละ บ่าวเพิ่นนอนอยู่พุ้น ภูทางเทิงนี่ก็สิเป็นสวนหมากเดย เขาเจ้าสิปลูกหมากเดยหลายกว่า ปลูกหมากเดยแล้วก็หมากสาลี แต่ว่าหมากเดยนี่สิหลายกว่าสวนหมากเดย เพราะว่าหมากเดยมันราคาดีกว่าเนาะ ดีกว่าหมากสาลี แต่มันเป็นหมากเดยมันเฮ็ดยาก มาแต่ไสบ่ เมือบ้านพุ้นบ่ โอ้ บุกขนาดรถลาวก็ได้ แม่นหยังอันนี้ ถือ ฝนตกแล้วก็เอาความเละเทะมาเยือนพี่น้องเอ้ย โอ้ โอเคพี่น้องเอ้ย บ่าวเพิ่นตัดภาระไปแล้ว เพราะว่ามันขาด เกิบบ่าวเพิ่นขาด ตอนนี้บ่าวเพิ่นย่างตีนเปล่าบัดนี้ บ่ไหว
แบ่งกันซะเอา
แต่คิดเบิ่งนั่นแหละ จักส่ำใดเกิบก็ยังขาด <laughs> ขี้ตมจักมันหนักหรือว่ามันเบาส่ำใด <laughs> แก่หมดแล้วมักสลีนี่ นี่เด้ พอเก็บเลยเด้ มักสลีก็จะพอเก็บแล้วเด้นี่มันเหลืองมาเลยเด้ พอเก็บเลย อีกประมาณ 2-3 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเขาเจ้าก็มาเก็บแล้วนี่ เพราะว่ามันแก่แล้ว น้องในหนูกับบ่ไหวทอดเกือบแล้วน้องในหนูกันเลย ระวังหงายหลังเด้อ <laughs> โอ้ Amazing ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยทาง บ่าวเพิ่นคือสิเมื่อบ่ได้แหละถ้าเป็นแบบนี้เมื่อมื้ออื่น ถ้าฝนตกมื้อนี้น่าสิได้เลื่อน เมื่อบ่ได้เด้อันตราย ถนนหนทาง บ้านต่อหน้าบ่าวเพิ่นนี่ก็เป็นบ้าน ห้วยเดือแล้วนี่บ่าวเพิ่นนอนนี่มื้อนี้ เพิ่นได้ยินเสียงรถซิ่ง บ่ฮู้ว่า พ่อของน้องเวินโตสิพาบ่าวเพิ่นไปกินปลาบ่มื้อนี้ เนาะ ได้ไปอยู่บ่ได้ไปบ่ บ่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวล้างตีนก่อนพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นทิ่มเกือบละ เกือบขาดหมดสองเบื้องเลย ยอมแพ้ บ่ไหว โอ้น้ำข้นฝนตก โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็ สิ ไปทางหน้าต่อพี่น้องบ่าวเพิ่นอันให้เบิ่งบรรยากาศทางมาทางลำยากลำบากส่ำใดมื้อนั้นบ่าวเพิ่นเกือบให้ก็ย้อนแบบนี้แหละ เบิ่งเอาพี่น้องเลย <laughs> ความทุกข์ความยาก โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิเดินทางต่อเดินทางไปกินปลาป่ะนี่เนาะพ่อน้องเพิ่นโต สิพาบ่าวเพิ่นไปกินปลา เบิ่งน้องในหนูเราสิไปนำอยู่บ่ ไปบ่ไปแม่นบ่
เข้าบาท
โอ้เขาเจ้าสิมาบ้าน บ่ได้ไปเนาะ เสียเจ้าสิเมื่อบ้าน
มันตกเห็นอย่างบ่ได้กลับบ้านก่อน
เอาไปโชคดี เดี๋ยวสินอนพี่
ไปบ้านแล้วจันเว้ยไปบ้านป้าเลย
พวกนั้นก็เมื่อ
บ่ไป
เจ้าบ่เมื่อปะ บ่ได้เมื่อ
มื้อก่อนจะอันไปทางอันต้านน่ะ
เมื่อจังไปเนาะเนาะโอ้ทีแรกคิดว่าเพิ่นสิพาไปกินปลาฝนตกแล้วเพิ่นสิเมื่อบ้าน บ่เป็นหยังมื้อเฮาไปเอง
แรงค่อยแน่
มื้อเฮาไปเองมื้อ เพชรคันยาวขนาดเลย สิพากันไปไสสิเอาไปใส่บ่หรือว่าเก็บไว้
เก็บไว้
มัดเก็บไว้ไปเอามาใส่ไปเอาใส่มาละ ได้อยู่บ่สิเจ้าไปใส่
ได้
พอได้กินเนาะ น้องสองคนที่เพิ่น ไปใส่เบ็ดมาสิเก็บไว้บัดนี้ เบิ่นเฮาจังไปเนาะไปกินปลาเนาะ
เออเบิ่งก่อน บ่ฮอดเมียเท่านั้น
เบิ่งฝนก่อนเนาะ คิดเบิ่งแหละรถซิ่งต้องใส่ตีนโซ่ได้นี่เนี่ย บ่ใส่โซ่ไปบ่รอดพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่โซ่ ใส่โซ่ใส่ตีน มันก็บ่ออกเนาะบางเทื่อมันก็ขาดได้เนาะบางเทื่อแบบว่า มันเบิร์นแห้งๆอ่ะ ย่านเนาะมันคือย่านๆเนาะ
ยานแบบนี้แห่งดี
แต่
มันบ่ติดขี้ตม ขี้ตมออกได้
เมื่อแล้วทีแรกคิดว่าเพิ่นสิพาไป กินปลาแต่ว่าฝนตกแล้วเพิ่นเลยจากเมื่อเพิ่นว่าเพราะว่าอยู่เฮือนนี้มีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่บ้านมีงานได้มีงานแก้วงานดองก็เจ้าก็เลยเมื่อแต่เมื่อน้องเวิ้นโตแล้วก็น้องเวิ้นลี่สิพาเพิ่นไปกินปลา โอเคน้องเพิ่นมาเอา โทรศัพท์เอาฟักมาซากแบตแต่ว่าบ่าวเพิ่นไปกับ น้องเวิ้นโตเมื่อกี้นี่เริ่มมาไปให้กับเจ้าเนาะ ก็เลยลำบากเฮาฟ้าวเด้ฝนตกเลยฟ้าวเลยเริ่ม ลำบากน้องกับแม่ย่างมาเอาบ่าวเพิ่นจนได้ทิ่มเกือบคู่นึง จักซ้ำใดละ ขี้ตมที่เรียกว่าขี้ตม ขี้ตมหลาย โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่าวเพิ่นก็สิ ได้ไปหาล้างมือล้างตีนล้างหน้าล้างตาหาบ่อนพักบ่อนเซา หาบ่อนไปสิไปทางใดต่อหรือว่าสินอน สัมผัสกับบรรยากาศฝนหรือว่าในใดก็ติดตาม EP ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ สบายดี